โอเคครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับช่องของ เค้กxi นะครับ ผมอยากถามทุกคนว่าปกติทุกคนเติมเกมเนี่ย เติมเกมที่ไหนครับ เติมเกมโดยตรงหรือว่าแบบที่เซเว่นหรือว่าเติมแบบร้านค้าตามแม่ค้าใน Facebook วันนี้ผมก็เลยอยากแนะนำเพจเติมเกมร้านใหญ่นะครับผมร้านยักษ์ใหญ่เลยที่เขาเติมเกมมา ยี่สิบ กว่าเกมเลยนะครับผมและหนึ่งในนั้นมีเกม FreeFire ด้วยนะครับ รับประกันว่าไม่มีปัญหาแน่นอนหลังจากการเติมไม่มีเพชรแดงแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยได้เปิดทำการมาแล้วถึง เจ็ด ปีนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะเติม FreeFire ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาที่จะตามมาทีหลังนะครับผม แล้วก็เติมถูกเติมคุ้มด้วยนะครับผม ร้านอื่นอาจจะเติมคุ้มแต่ว่าอาจจะเพชรแดงทีหลังก็ได้นะครับ <laughs> ก็ใครที่สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากใครกำลังมองหาช่อง cast เกม FreeFire ที่มีทั้งความสนุก ความบันเทิง และสาระความรู้ สามารถกดติดตามช่องผมได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องผมเนี่ยมีทั้งคลิปปักธง ปั่นแชทโลก หรือว่าสอนเล่นปืนต่างๆ สอนเล่น combo สอนเก็บแต้ม สอนเดินเกม ช่องที่มีคอนเทนต์ครบทุกอย่างในช่องเดียว ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ คลิปสนุกๆ คลิปมีสาระก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไปแบบโซโล่ก็แล้วกันนะทุกคน ไม่ใช่แบบโซโล่เขาเรียกว่าอะไร กดทีมสี่นะครับ แต่ว่าผมจะกดเลยนะ ก็มาดูกันว่า rank Grand แบบผมเนี่ยจะสามารถไปได้ไหม มันจะแต้มบวกไหมนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลายๆคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยก็พี่แบบมีตี้ตึงพี่พี่ตี้พี่ดีอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันถามว่าตี้ดีมันมันทำให้แต้มเพิ่มไหมมันก็เพิ่มได้ แต่ว่าต่อให้เราไม่มีตี้มันก็ทำให้เราแต้มเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะ ส่วนส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับ เราเล่น safe เราเล่นกล้าเล่นเราเล่นได้อะไรเงี้ยมันก็ไปได้นะครับทุกคน มา เดี๋ยวสุ่มไปเลย skill วันนี้ที่ผมเอาไปนะครับ จะเป็น skill ปืนยิงไกลนะครับผมจะเป็นเวลายิงเพื่อยิงศัตรูน็อกนะครับ จะทำให้เขาตายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่ยิงศัตรูที่อยู่ไกลๆจะเพิ่ม damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีฮายาโตะอีกอันนึงจะเป็นสกายเลอร์นะครับ เอาไว้เจาะ ice wall แล้วก็เวลาตั้ง ice wall แล้วเลือดจะเพิ่มนะครับผม แต่งตัวเป็นมาเป็นชุดพรางนะครับ <laughs> จะได้เนียนๆหน่อยนะครับ มาสุ่มเจอแล้ว อ๋อทำไมมีสามคน อ๋อสี่ละ
นี่ผมลง
เฮ้ย
นี่ผมลงทุนเล่นกับเล่นแบบไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะ
เจอคนเปิดไมค์ด้วยทุกคน เข้ามากันเป็นทีมเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราติดบอร์ดด้วย เพื่อนเรารู้หรือเปล่าว่าเราติดบอร์ดเนี่ย กดรอกัน
อืม พี่มาเล่นให้ผมไม่หลับแบบนั้นนะ
เขาพูดกับใครวะ
เพื่อนเราเป็นอยู่วะนะ
เออ
เฮ้ยเพื่อนตาบอดเพื่อนตาบอด
มัน
เออมาถามแบบนี้ได้ไงเพื่อนเราเป็นเปล่าเป็นอยู่นะแก
มันเดินยังไง
ขั้นหกร้อยพี่อะ
เออขั้นหกร้อยเฮีย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตึงเลยแหละ
ถึงก็มา
ใช่นั่นเอง
เติมไม่ตึงไม่ไหววะเติมไม่ตึงไม่ไหววะเติมไม่ตึงไม่ไหววะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูฝีมือก่อนละกันนะครับถ้างั้นถ้า
สถานการณ์งานสร้างเลย
ถ้าเพื่อนจะพูดขนาดนี้เดี๋ยวรอดูฝีมือก็แล้วกันครับ
เจอพี่
ฮะ
ก้าวทองกูยิงเป็นไก่เลย
เย้กามทองกูยิงเป็นไก่เลยก็มาว่ะ ทำไมเขา
มึงไอ้เหี้ย
ทำไมแบบ
ผมไปเล่นแล้วผู้หญิง
เขาชอบแบบว่าเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ พูดใส่แบบคนตึงๆแล้วแบบยิงล้ม
ใคร
อ๋ออ๋ออ๋อเลือดตัวไง
<laughs> โอเคอะไรก็ไม่รู้ครับแต่เกมนี้ผมไม่ล้มให้พวกคุณชุบก็แล้วกันนะ
เยอะปะ
เลือดพ่อมึงอ่ะพี่ไม่เยอะเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัพก่อนเลยดีกว่า
โอ้ย
<laughs> อ้าวแล้วล้ม
นั่นไงกูว่า เว้ยมันไม่ทำน้องมันไม่ทำอย่ามันทำมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องเอามันดิ
เฮ้ยโอ้โหผมโดนยิงหลัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้ามาดิ
อื้อหือโดนลัด
โอ้ย กูว่าแล้วมึงลาดกลับบ้านก็หมดเลย
ผมโดนยิงหลังนะถ้าผมไม่โดนยิงหลังผมจะกล้าเล่นมากกว่านี้อยู่แต่ว่า
ตีมันถอย
เลือดผมมีน้อยแล้วมันเล่นลูกซองด้วยนะครับศัตรู
ตีตีมันถอยตีมันถอย ซองกูซองยาวกูนะซองยาวกู
ไม่รู้ครับเก็บหมดครับตอนนี้
ยาขอยาดิมึงลาดไปกระทั่งยา
ของยาวใครไม่รู้
เออ
ออกผมออก
<laughs> ยาก็ไม่มีให้ตายเถอะ
ผมยาวเลยพี่
ทำเลย
ขับรถมาเหรอ
เรียบร้อย
ไอ้สองที่สอง
อ่าเจอแล้วครับทุกคน
พี่พี่อยู่ตรงผมมาช่วยไอเดียโหลตัวช่วย
เปิดหัวไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะดาวละ
ไม่มี
เปิดหัวเมนแรก
สั่งไง
เข้าเท่าไหร่ไม่รู้นะดูไม่ทัน
เพื่อนที่ได้
ชุบวงเลยก็ได้นะ
เอาแล้วใครตาย
ที่กระต่าย
นี่เขาแต้มหมื่นหนึ่งเฮีย
ใครอ่ะ
เอกไอเลย
เออเอาดิ
เอกไอ
เอาดิ
อืม
มั่นใจป่ะ
กูชูวงให้ละ
แต้มหมื่น
มึงไม่ต้องกลัวกูชูวงละ
ชัดเจนยังครับน้องเติมไม่ตึงก็เท่านั้นน่ะชัดเจนยังครับผมกำลังชุบคุณอยู่นะ
ใช่ มันคิว มันจะหมดอยู่แล้ว ดูศพผมอ่ะ เฮียแม่งมีโคตรโคมเลยสัส กูยิงหมดตีอยู่แล้ว เอาซองยัดกูเลย
เติมไม่ตึงก็เท่านั้น เดี๋ยวผมเล่นแบบใจเย็นดีกว่านะผมไม่ไม่เดินไล่คิวละ
กูจะแน่กูไม่สนหรอก ไปวะ
อ๋อกูไม่มี เอ อาร์ ขึ้นไปกูทำอะไรไม่ได้
เอาเอาเอาเพื่อน เพิ่งเกิดมาก็จะตายอีกละ
เอากูนอนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
โอ้ไอ้เหี้ย ตัวเดียวพี่ตัวเดียวเนี่ยพี่มาหน่อยดิ
กูกำลังขึ้น
เร็วเร็ว
กูกำลังขึ้นไป
อะไรครับเนี่ย
ตัวเดียวเอง โอ้ย
อยู่ไหนวะ
ใจเย็นๆ
ต้นไม้เหรอ
ใจเย็นเดี๋ยวจะชุบ
มันอยู่ไหนอะ
ในบ้านพี่ไม่เห็นไหมนะเอ้าเอ้าพี่พี่
ไหนวะ
เต้นเต้นก่อนเต้นก่อน
โอ้
เอาเรียบร้อย
ไอ้มีตัวดาวตัวดาวตัวดาวมีคนดาว
มีเต้นก่อนด้วยนะ ตัวเองหนึ่งหนึ่งกับเขาแพ้ยังจะให้เพื่อนไปเต้น
ไหน
ลงไปขวาขวามือแล้วหลังมันเขียวอะ
ใส่อีก
เออวิ่งไปวิ่งไปพึ่งตัวพึ่งโดดวิ่งไปตรงๆเลย เขียวว่าเห็นศพอะ คนดาว
ไหน
เออวิ่งไปมันดาวสองนั้นอะคน ข้างล่างข้างล่างขวาเออตรงนั้นข้างล่างเออ เห็นเนี่ยเออเนี่ย
เดี๋ยวผมชุบเลยก็แล้วกันนะครับพูดเยอะว่ะ
โอ้มาไม่ทัน
<laughs> รำคาญ
วิ่งขาล่มเลย
<laughs> เกิดเกิดมาเหอะ โอ้ยกระเป๋าสามสวยครับผม ไม่รู้ครับเฮ้ย เอ ซี แปดสิบ เรียบร้อยมาครับ ได้ปืนเคาะแล้วทุกคน
ข้อเรียนเลยซื้อของไหม
ได้ เอ ซี แปดสิบ นะครับแต่ว่าจริงๆเกมนี้ผมจะเล่นเป็น
อยู่ที่ศพ
เอส วี ดี นะครับ เดี๋ยวรอยิงบอสเอานะครับ
เอ้ยเสียดายว่ะ
เฮ้ยบอสเกิดแล้วทุกคน
เจ็บมั้งสองตัว
เดี๋ยววิ่งไปบอสดีกว่า
เดี๋ยวเจออีกตาใน
ทิ้งไว้
ทุกคนดูชุดผม
ทิ้งไว้หมดเลยนะพันสามอย่าอย่าอย่าตาย
ชุด ชุดผมมันค่อนข้างเนียนนะ ถ้าไม่นับเอฟเฟกต์พวกหมัดพวกอาวุธนะ <laughs> มันนอนกับพื้นมันจะเนียนมากเลยนะทุกคน
กูไม่พลาดนะกูไม่ลงเลย
แล้วกูเปลี่ยนซองกวงด้วยนะเมื่อกี้ เอ็ม บี ไม่แค่สิบนัดเอง ยิงอันนี้ดิเพื่อน เบอร์สี่เบอร์สี่มายิงอันนี้เป็นเพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยโอเค
ตามมา
อยากได้กอซ่าเอกว่ะ
เขาบอกว่าเบอร์สามตึงนะครับ เดี๋ยวรอดูเบอร์สี่จะตึงหรือเปล่า เฮ้ยบอสตี
กูยังไม่ทันได้ยิงเลยไอ้โดนตี
ทุกคนเวลาที่ทุกคนจะตีบอสนะครับ ผมแนะนำว่าให้ตีพร้อมกันสี่คน
กูว่ามันอยู่บ้านเขียวดีกว่า
แล้วก็ ให้หันหน้าให้อยู่ให้อยู่ที่เดียวกันนะครับ
ยิงปากมันนะเบอร์สี่
เวลายิงเข้าปากอ่ะ มันจะยิงแรงนะครับ บางคนยิงไม่เป็นอ่ะ ไปยิงแบบ
พี่
ยิงหลังข้างหลังมันเนี้ย มันยิงไม่แรงนะครับ
หืม
พี่ชอบถึงหนึ่ง
มันแล้วมันจะตายช้า พอมันตายช้าข้อเสียก็คือศัตรูที่แบบ
ไปดูว่าไปดู
ที่กำลังวิ่งมา มันจะมาทันนะครับ
อ๋อ
เห็นปะ
ไม่เคยไม่เคย
ผมยิงคนเดียวเกือบตายอ่ะไอ้เพื่อนมายิงข้างๆมันน่าจะยิงไม่เข้านะครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวว่า
ปะครับเดียวตายเลยนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ของตกของตกเก็บเก็บเก็บ
อุ้ยมีเข็มชุบตัวเองครับผมสวยครับ
ขอมา ขอสองเอ๊ะขอสอง
ดี
ไปดีชุบตัวเอง
อันนี้ก็มี โอเคสวยครับผม
เฮียนี่หิว
ตอนนี้ตังมีพันสี่นะครับ เดี๋ยวผมขอไป ไปขอขอไปทำให้ตัวเองถึกๆเอ้ยมีคนชุบด้วย
พี่พี่เอาของไปรวมเอาของไปรวมดิ ของไปรวมไม่ดิเอาของไปแอบ
เออ เอาของเอาของเอาของมาแอบไว้
เฮ้ยพี่มีตัวชุบวงฮัลโหลไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่โดนกับระเบิดกูเมื่อกี้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาของไปแอบ
มาทุกคนผมถึกละ ผมถึกแล้วครับ
หก
หุ้ยสองคนเลยอะ
กองโคตรกูเลย
ในโดน คนนี้น่าจะไหวนะครับ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าหกสิบนะโดนแขนนะครับ
แกมันชุบเสร็จนะ
ถ้าโดนแขนจะเข้าประมาณหกสิบนะ
ปืนเอกอะไรเต็มไปหมดเลยมันเอาหมดเลย
อ๋อวิ่งมาดิ
เฮ้ยพี่
เออ
ตัวลงอีกแล้วตัวติดเอ๊ะ
Triple kill.
ดีสาม
เอ้ามันน็อกทุกคนมันน็อก อ๋อมันปาแฟลชฟีใส่ตัวเองล้ม <laughs> อ๋อกำแพง อือหือทุกคนดู โดนโดน เขาเรียกว่าอะไรวะ โดนกลางตัวเข้าเม็ดละร้อยเลยนะแต่ถ้าโดนแขนโดนอะไรเงี้ยจะโดนเม็ดละหกสิบ
เฮ้ยเหี้ยพี่เป็น
อือหือเก้าเก้าร้อยสิบห้า โคตรแรงทุกคน เอส วี ดี โอ้โหเพื่อนเพื่อนเปิดอารมณ์วิ่งไปชาร์จเลยอ่ะกลัวไม่ได้คิวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา
อ่าอ่าอ่าขอร้านละกัน เออมาดิ
เบอร์สี่
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยตั้งไงวะก่อนน้องเอ้าเชี่ย เกือบครับ
บ้านบ้าน
ครับ เอ้าโห
ชีวิตคือได้
คานคานลงมา
จบได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็ตายด้วยของมีมีของ
คานลงมาที่อยู่เบอร์สี่
ไม่ครับไม่ครับผมบอกแล้วผมผมตึงพอครับผมไม่
อ๋อ ตัวเอง
ผมไม่ให้พวกคุณชุบหรอกครับผมตึงพอ
กลัวว่าทำไมนี่
<laughs> ผมบอกแล้วเกมนี้ผมไม่ล้มให้พวกคุณชุบหรอกครับ เติมแต่ไม่ตึง
อยู่หลังบ้านนะ
ไอ้ไข่วะเนี่ย อืมทุกคนดู damage อืม
เฮ้ยน้องพี่โดน
เอาหูไม่ตายเอ้าเฮ้ยไม่ตายตัวนี้เลือดสองร้อย
ไปกินให้หน่อย
ตายตาย
แปดสิบแน่เลย
อย่าลืมดิกูมีที่ชุบตัวเอง
เป็นไหนครับน้อง อือหืออือหือ
อยากลอง
เม็ดละร้อยเม็ดละร้อยครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขายวะเนี่ย
เก่ง
โอ้โห โอ้ยิงไม่โดนถ้าโดนสองเม็ดผมว่ามีร่วง มันน่าจะเซ็นระเบิดนะครับ ดันเลยแล้วกัน เฮ้ย ยูซี่ว่ะยูซี่ว่ะ
ที่เป็น
อืมอันนี้เป็นนะเล่นยูซี่แล้วถอยหลังไปนะครับ โอ้ยิงผมเกือบตายเลยฮะ โอ้โหเอาดิมาดิเพื่อน คิดว่าตึงมากเหรอ โอ้โหแต่ก็ตึงอยู่นะ <laughs> แอกใส่ซะหน่อย เล่นยูซี่ยิงผมอย่างเจ็บเลยนะครับ เหลืออีกห้าคนนะมาดู
ขาดอีกสองขาดอีกสองคิวขาดอีกสองคิว
ว่าจะได้กี่คิว เฮ้ยเจอละ เอาดีเม็ดละเก้าสิบเม็ดละร้อย
ใครใครเยอะปล่อยมา
ใครคิวเยอะปล่อยมั่งก็มา
ยิงหน้าหอ ยิงเหี้ยอะไรยิงยิงกันเหรอ
เติมไม่ตึงก็เท่านั้น เดี๋ยวจะยิงให้ร้องแบบขอคิวนะครับเลย
ขอ
ไหนบ้านไม้
มันไม่ไหน
ไม้เนี่ยมัน
ให้ตายเถอะหลายทางว่ะ เหลืออีกแค่สองคนทุกคนเหลือแค่สองคนอ่าเรียบร้อย
บ้านไหนดาว
น่าจะอยู่ในบ้านไม้นะครับ
ไหนพี่
บ้านไม้
เรียบร้อยโดนลาก
นึกว่าบ้านไม้ตายแล้วไงเห็นพี่ก็ยิงดาว
เฮ้ยเจ็บ
เห็นน้องก็ยิงสิบเอ็ดคิวแล้วเพื่อน
กูหกคิวเองที่
<laughs>
หลัง
เมื่อกี้ยังบ่นเลยแต่ไม่ตึงก็เท่านั้น ไปโดนออกมาแล้วครับ ถอยมาดิ เรียบร้อยฮะ ปักธงตึงๆโชว์ไปอีก
รู้ผมกลับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนก็
ดาเมจกูสามพันสี่คิวไอ้เหี้ย
อันนี้คือสุ่มทีมมานะผมไม่รู้ว่าเพื่อนแรงอะไรอ่ะเพราะว่า
จะรั่ว
ผมไม่ได้ตายไปดูเพื่อนเลยอ่ะ <laughs> มีแต่เพื่อนตายมาดูผม แล้วก็ บวกเจ็ดสิบสองเลย ขึ้นแต้ม หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดยการกดสุ่มทีมนะครับ ก็น่าจะได้ทีมดีแหละมั้งตอนนี้ <laughs> ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ใครที่สุ่มทีมเล่นนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมผมก็สุ่มทีมมาให้ทุกคนดูและดูแล้วนะประมาณนี้เลยถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำอีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หนึ่งหมื่นสองครับผม